เริ่มแล้วใครเป็นคนเคลียร์ตรงนี้เอาโรงพยาบาลหนึ่งเคลียร์ พี่เนกให้กับบอล
Subscribe to my channel.
บอลมาที่พี่เบิร์ตเบิร์ตบอกขอลองหน่อยลูกนี้ออกข้างไปเลย ได้ไงเฮ้ยยังสบาย สุดยอดสุดยอดสุดยอดแล้ว พี่โบ มาที่หนุ่มหนุ่มยิงวีติดทับไป มาแล้วครับมา มาที่ใครวะพี่เบิร์ตโอ้โหจำชื่อไม่ได้แล้วลืมแล้วโทษที บอลได้บอลอยู่คือมาท็อปท็อปหนึ่ง ท็อปหนึ่งมองไกลแล้ว ใครไม่วิ่งท็อปเปิดลูกนี้ โอ้โหพี่โต้งวันเล่หรือส่งโอ้โหวันนี้ยิงผ่านโอ้โหตัวนี้ร้าย นายเตะมุมอยู่ อ้าวไม่ได้เตะมุมผู้ผิด จองให้กับพี่โบพี่โบกระชากไปแล้ว พี่โบเปิดให้กับหนุ่มหนุ่มเบิ้ลทันทีติดพี่เนก พี่เนกกระชากไปแล้วพี่เนกล็อกทีนึงสวยแล้วมาให้กับพี่โต้งพี่โต้งเบิ้ลเร็วทันทีหมอเอกแทงเข่าไปดอกนึงมากับพี่เอกเอ้ยไม่ใช่พี่เนก มาบอลบอลเปิดเร็วทันทีมาที่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดล็อกไว้พี่เบิร์ดเปิดพี่บอล พี่บอลพี่บอลดึงบอลไว้คือหลังมาก่อนโอ้คือหลังยาวไปเลยเข้าทางแคทไปเลย
ปกติเล่นสามนัดยังไม่ได้สามแต้ม
มามาในทับหนึ่งทับมีหนึ่งมีพื้นที่ทับหนึ่งเอากล้องไว้นะกล้องเอาไว้ โอ้เสียวเลย พี่ต้องเปิดนี้ติดก้า มาที่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดล็อกสวยแล้วพี่เบิร์ดแทงไปบอลยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปโอ้โห
แมตช์ที่แล้วเล่นสามเกมอ่ะมีมีสามแต้มอ่ะ แล้วก็ไปได้ ชนะสองเกมหลังไอ้ขึ้นที่สอง
มาแล้วครับ
ดีแล้วไอ้ตากล้องมันกินเบียร์ไอ้เหี้ยมันก็เลยแพ้เลย
ไม่รู้เพลงมันมันไอ้เหี้ย
เออตากล้อง
มามาเอ้ยเอ้ย
กรรมการเป็นกลางเลยใช่ไหม
กรรมการเป็นการตลอดไม่ต้องกลัว เปิดลูกทะลุช่องไปติดหมอเอกเอาแล้วเข้าทางพี่เบิร์ดหรือเปล่าพี่เบิร์ดไปออกไป
อ๋อเวลามึงพากมึงเอาปากใกล้ไมค์นี่เอง
ตากูไวๆ
กูเคยไปพากให้มึงตอนหนึ่งแม่งเสียงไม่ได้ยินเลยเหี้ย
มึงเสียงมึงไม่มีพลังอ่ะ
คนคนเยอะแยะเลยสัส อาจารย์คนนั่งเต็มเลยพี่
กูก็พูดไปเลย
กูวายกูโดนทุกที
วายไปเลยไม่มีใครรู้หรอกว่ามึงเป็นใครมาแล้วกล้าโตกลับแล้วกล้ากระชากไป กล้าออกซ้ายมาติดทับหนึ่งเอาละท็อปบอกเอ้ยตรงนี้หลอกหลอกตรงนี้ท็อปบอกยังไงยังไงหมุนไปเอาแล้วให้บอลแล้วบอลมีพื้นที่ตรงนี้บอลบอกเปิดย้อยๆโอ้โห ออกไปเลย เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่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  น่าจะได้น่าจะได้
ผมให้ผมให้เอาไปเลย
แมนยูได้ยูโรป้าไปจบ
เอาไปเอาไป
ครบไปเลย มาแล้วเตะมงไป มีขั้นขั้นด้วยข่าวกีฬาแป๊บนึงเมื่อกี้ มาที่เอามาแล้วครับ บอล บอลออกมามาที่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเบิ้ลไปที่ท็อป
แล้วแมนยู
ท็อปยิงไกลแล้วนี้ติดก้า
อาโมริมแม่งบอกจะเสี่ยงกับเด็กในพรีเมียร์ไอ้สัส ปล่อยเด็กลง เหี้ย
เปิดลูกนี้หนุ่มโป่งไม่ได้หมอเอกเอาละครับมาได้ที่พี่โบ
ชั้นอยู่แล้วเนาะ
พี่โบมากับเต้
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้อ่ะอยาก
มันโชค
อยาก
เต้ยิงแล้วลูกนี้โอ้แคทเซฟไม่ได้แคทเก็บบอลไม่ได้สวยเลยลูกนี้มาที่ท็อป
เซาเลสเตอร์อีก ถ้าไม่มีไอ้สามทีมนี้นะมึงเลย
ไม่ต้อง
มาแล้วครับมาที่บอลบอลล็อกเอาติดหมอเอก
ช่วยตัด
หมอเอกยังไงหมอเอกยิงไกลลูกนี้ข้ามข้างไป
ให้
เลสเตอร์ไปแล้วเช้าไปแล้วด้วยนี่ เช้าไปแล้วอิฟบิดอิฟบิดยังลุ้น
อยู่ที่ลิเวอร์พูลจะจัดการเลสเตอร์ให้หรือเปล่า
ไม่เก็บไว้อยู่แล้ว
ไปไปหน่อยเดี๋ยวอาจารย์ตามไม่ทันเฮ้ยหยอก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 เพื่อนกันเองเพื่อนกันเพื่อนกันมาครับ มาตีก้าก้าจับมันไม่ได้มาที่พี่โบ พี่โบ เอาละครับมาที่เขาทำพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดกระชากไปแล้วโดนพี่โบเบียดไป
แต่ถ้ามึงได้รอง นี่เหี้ยเลยนะ โคตรเศร้าเลย
ฟาวนี้ฟาวไป
เอ้าเหี้ยพรีเมียร์ก็รองแชมป์สี่สมัยติดป่ะ
เจอปารีสนี่น่ากลัว
แล้วไปเจอเอ้าข้ามข้าม
มาที่พี่โต้ง
แล้ว
เบิร์ดเบิ้ลกลับพี่โต้งอีกทีนึง เข้ากลางมาที่ท็อป
ปารีสมันก็เล่นเล่นมาตั้งสองนัดเราก็เห็นแล้ว
บอล
แต่ตอนนั้นมันไม่ใช่เอลิเก้
บอลได้บอล
ไฮไลท์ไปไอ้อะไรนะไฮไลท์ไป
คืนหลังไปเลยที่แคท มาแล้วมาที่พี่โต้งต้องล็อกไว้ต้องเปิดเขาเอาติดเต้เอาละเต้แทงให้พี่โต้งลูกนี้โล่งๆพี่โต้งยังไงพี่โต้งยิงก็หูยติดเซฟแคทไป มาที่ท็อปหนึ่งท็อปหนึ่งออกกระชากแล้วท็อปมาที่กับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดบอกใหญ่กว่าม้วนไปแล้วพี่เบิร์ดไปได้คุกคิกคุกคิก เฮ้ย ไปแล้วเต้เต้ให้กับพี่โบพี่โบเบิ้ลให้เต้ยิงที่โอ้ยถักสาวไปหน่อยเดียว โอ้ยเบียร์หมดแล้วด้วย โอ้ย เอ้ยคอฟเฟอเรนคอนเฟอเรนซ์ลีกได้อยู่ ได้ได้ อ๋อคนนี้เหรอ เปิดลูกนี้ยัดเข้าไปโอ้โหใครยังเสียไม่ได้มาแล้วพี่พี่เล็กเบิร์นมากับบอล
สักสองสามปี
บอลเปิดลูกนี้โอ้ย้อนหลังพี่เบิร์ดไป หนุ่มจะเตะเข้ามาหนุ่มให้เตะ เตะล็อกไปให้หนุ่ม หนุ่มเปิดเข้ามาให้หมอเอกหมอเอกให้กับเต้ เตะไปที่พี่โบแล้วพี่โบกระชากไปแล้วนี้พี่โบยิงยิงยิงผ่านลูกนี้ติดที่แคทอยู่ โอ้โกตัวนี้เหนียวจริง พี่โบจะเปิดเข้าไปเปิดลูกนี้ไม่มีใครเข้าชาร์จออกข้างไปเลย ไปเว้ย บอลบอลส่งสัญญาณแล้วส่งเข้ามือจ็อกไปเลย ที่หนุ่ม หนุ่มกระชากขึ้นมา หนุ่มหนุ่มให้กับกล้า กล้าล็อกไว้ กล้ากระชากไปกล้าใช้ความใหญ่ ไปแล้วแล้วแทงไปไหนไม่รู้ลูกนี้ออกหลังไปเลย
ปกติ
เดี๋ยวเราได้ลงปะ มีตารางปะ
ตารางอยู่ที่เกม
นี่ต่อไปกี่ชั่วโมงครึ่งหรือหนึ่ง
ต่อครึ่งชั่วโมง มึงเล่นให้มันพอให้มันถึงเถอะ คราวที่แล้วมันก็จะบดกันหมดแล้วมาที่บอลบอลล็อกไว้ตรงนี้บอลเปิดมาลูกนี้เข้าทางหนุ่มไปเลยหนุ่มเปิดเร็วทีให้ที่พี่โบ พี่โบล็อกพี่โบเอ้ยทับบอกเตะขาพี่โบเฉยเลยแล้วล้มเองไปด้วยยิงเรียบร้อย
เฮ้ยโอ้ ท็อปเออา
พี่โบ
โอ้ล้มง่ายเกินอ่ะท็อปคุณอ่ะ
โรงพยาบาลสองนะโรงพยาบาลสองนะเฮ้ย ไอไอตัวจีบหญิงตัวจีบหญิง
ยิงไม่เข้าเองก็ล้ม
โรงพยาบาลสองโรงพยาบาลสองพี่โบ ตกไปยิงเลยตรงนี้เข้ามือจ็อกไปก่อน ไอ้หนุ่ม หนุ่มพลังใบให้กับเต้ เต้มาก้า กาจะบอลลั่นแล้วโอ้ยลงอีกแล้วตัวนี้โดนสองรอบแล้ว
ไอ้น่ะแล้วอ่ะ
โอ้ตัวนี้ล้มล้มสองทีแล้วเนี่ย ตัวนี้เจ็บหรือเปล่าเจ็บหรือเปล่าตัวนี้เจ็บเปล่า
ล้มแรงด้วย เจ็บจริงวะ
เจ็บเจ็บเมียอาจจะเป็นแผลเก่าอยู่
เฮ้ยเจ็บจริงว่ะ
แผลเก่าไหมถ้าไม่แผลเก่าก็คู่กรรมสองอย่าง ลูกเดียวกัน
ดาวสุก
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับตอนหลบน้องหน่อย
เฮ้ยเจ็บจริงว่ะ
เจ็บจริงเจ็บจริงเจ็บจริง
เอาถึงว่าเขาล้มบ่อย
เฮ้ยเฮ้ยล็อกทำเที่ยอะไรช็อกทำเที่ยอะไรวะนี่ตกใจหมดเลย จดยังสัตว์เอาเป็นสามทุ่มครึ่งไง เดี๋ยวไม่เหนื่อยกัน ไอ้เอฟจะกดอยู่เวลาดิ กดอยู่เวลาหน่อย
อ๋อถึงว่าพี่ท็อปเขาเลยล้มบ่อยเขาเจ็บ ดาวพระศุกร์
มันก็มีบาดเจ็บที่หลังอยู่แล้วด้วยแต่นี้อาจจะคนละที่กัน
เดี๋ยวเราไปว่าเขาล้มง่ายขอโทษครับ
คนหนึ่งใครใครใครมีแรงเล่นคนหนึ่ง โอ้ยตัวนี้อยากลงตลอดเลย ลงไปเป็นภาระเขาอีกแล้ว เริ่มเลย มาที่หมอเอก หนุ่มโอ้โหหนุ่มบอกจับบอลไม่อยู่นี่ พี่เนกได้บอลอยู่ เนกจะเปิดเข้ามา เนกเปิดย้อยๆลูกนี้กล้าหม่งไม่ได้มาที่พี่โบ พี่โบยกไปลูกนี้เตะหม่งไว้เตะบอลลง เตะคุกคิกอยู่เอ็กเอ็กบอกใหญ่กว่าเอ็กจิ้มออกไปตรงนี้ พี่โบเตะเข้าไป
เราต้องทดเวลาให้เขาเนี่ย
ให้กับหนุ่ม ให้กล้า <laughs> ให้เตะเตะพลิกแล้วเตะบนแล้ว เตะออกจะไม่ออกเตะยึกเนี่ยไอ้เตะยังไงโอ้โหโดนแย่งไปเลย ยังได้เตะอยู่ไอเอาน้ำแข็งน้ำแข็งให้น้องหน่อยไอ้พัน
ใครเจ็บใครเจ็บ
น้ำแข็งมีเปล่า
ดีดีในกระติก
พี่โบ พี่โบพี่โบไงพี่โบยิงแล้วนี้เหมือนกดกับพี่เนกมาเตะอัดไปก่อน พี่โบได้วันอยู่ พี่โบพี่โบพี่โบยังไงคึงอยู่มาที่ก้า ก้าก้าเขาขวาแล้วยิงลูกนี้แคสเซฟไม่ได้ พี่เบิร์ดเก็บบอลไว้
แต่เกมรับ
เบิร์ดพี่เบิร์ดหลอกอยู่ให้บอลหนาแล้วบอลสวยลูกนี้บอลได้บอลอยู่ บอลเข้ากลางมาที่พี่เนกเอาแล้วพี่เนกยิงไกลเลยลูกนี้ข้ามคาน
พอแกวเติมไปปุ๊บซ้ายใช่ปะ คราวนี้ต้องต้องยืนหลังคนเดียวเลย มันต้องมันต้องมีคนเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อ
มาที่
ผ่อนลงมาผ่อนลงมาช่วยในกรณีที่
หมอเอกเปิดลูกนี้เอาแล้วครับไอ้บอลใหญ่กว่าลูกนี้เบียดไม่ได้
เติม เรียกอะไรมันต้องมองปุ๊บแล้วแล้วรู้เลยอ่ะอันนี้กลายเป็นว่า
มาที่พี่เนก พี่เนกเปิดลูกนี้เอ้ยหนุ่มเอ้ยเอ้ยหลอกจะมงเข้าตาเฉยเลยโอ้ยตัวนี้ละบอลม้วนไปเกือบได้
พอต้องยืนหลัง แกเติมอยู่อาจจะต้องเป็นมะหรืออ่อนลงมาแบบ
ช่วงท้ายเกมแล้ว
มาต่ำช่วยอีกตัวหนึ่ง
หมดเวลา ใครไว้น้อง
Subscribe to my channel.
ยังไม่ได้ตั้งตัวรับ